สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ พี เค โอ ครับผม
P P K O P K E
ครับ
วันนี้เรามาออกคลิปกับกวนสดาอีกแล้ว
สวัสดีครับเอาสวัสดีไปแล้วนี่หว่า
ไปกินนมกันดีกว่า
พี่ขิมมีกล้องหลังด้วยครับวันนี้
น้องพีสรุปน้องพีสนใจกินนมไหมครับ
กินนมครับ นมเล็กเต้าครับ
บุ้มบุ้มบุ้ม
โอ้ หอมขยะจังเลย
โอ้ ขาวจังเลย
น้ำมันขึ้นแล้วอ่ะ ถ้าจะเติมน้ำมันสักพันหนึ่ง
เอาเหรอเอาพันหนึ่งเลยนะ
ถังน่าจะไม่พอ
นะถังไม่พอ
น้ำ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  น้ำอยู่ทางด้านซ้าย ไม่ได้ขี่รถเล่นกับพี่ดอน นานเลย
นะ
ใช่คิดถึงจังเลย
วันนี้ตามไม่ทันนะ
เฮ้ยไม่เอาดิอย่าทิ้งผม
เอ้าก็มันมาแหมมาขี่สนุกสนุก
เออผมขี่ไม่ทัน
เดี๋ยวยังไงขิมมันต้องเปิดอยู่แล้วแน่นอน
เขาเปิดอยู่แล้วแหละ
ผมหมายถึงคุณนะตามไม่ทันนะ
ยางผมมึงใหม่อยู่ด้วยเนี่ย
แน่ ยางใหม่ยางใหม่ไหนขอดูหน่อย
ยาง
คอนติใช่ไหม
ไม่ทำโฆษณาใช่แล้วคอนติ
<laughs> คอนติรุ่นใหม่รุ่นสายฟ้า
พรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนใส่คอนติอยู่ครับ
อ๋อ
แต่วันนี้ต้องใส่สายฟ้าไปก่อนเพราะว่า ยางสลิกผมหมดแล้ว เมื่อก่อนผมใส่สลิก
อ๋อเมื่อก่อนใส่สลิกนี่เปลี่ยนเฉพาะ
แล้วผมเท่ไหมครับน้องๆ
เปลี่ยนเฉพาะยางหลังไหมเนี่ย
ใช่แล้วยางหน้าเป็นสลิกอยู่ครับ
อ๋อ เป็นไงฮะ
เหมือนจะโดนด่านไม่รู้
feel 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 slick กับสายฟ้าไหนดีกว่ากัน
ผมว่าสลิกมันกรอบกว่าอยู่แล้วนะพี่เพราะว่ามันไม่มีดอกอ่ะมันร้อนกว่า
อ๋อ อ๋อร้อนกว่า
ใช่การเข้าโค้งแบบ
โอ้โหโอ้โห
ผมว่ามันอาจจะสูสีกันนะแต่ว่า สายฟ้าเขาทำออกมาเพื่อให้ขี่บนถนนได้
อ๋อ
เอ่อยางมันอาจจะแข็งกว่า slick อะ
อ๋อ
อ่าในความรู้สึกผมนะ ว่า slick มันจะนิ่มกว่าเนื้อยางอะ เฮ้ยรถเมล์ตัดหน้า
แม่แม่เสียเบลยอมใครไม่ได้
เฮ้ย ไปไม่ได้ผมต้องยอม
<laughs>
ผมไปไม่ได้
จ้ะ บรุนบรุน
เฮ้ยเก็บป้าคอยบ้าตรง
ข้างหน้านี้ไม่มีใครยอมใครเลยนะเนี่ยไม่มีใครยอมใคร <laughs> นี่ นี่ ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังปุ้ง
ล้างรถทีไร ไฟ servo ชอบขึ้นทุกที
เหรอ
และเซ
ไปแล้วขิมไปแล้ว
เติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ
บอกเขาไว้แล้วใช่ไหมว่าเติมน้ำมันอ่ะ
บอกแล้วจ้า โอ้โหห้าศูนย์ตลอดตลอดเลยเว้ย
เหรอเหรอ
ไฟยิงตลอดเลย
แหมมาเงียบๆแต่ก็มานะเนี่ย แซด เอ็กซ์ หกเนี่ย
น้ำมันจะหมดแล้วจ้า
เอ๊ะ มันทำไมไม่เห็นแวะกันเลยวะ
พี่เร่งให้หน่อยเลย เร่งให้ไปบอกให้หน่อยยังไม่ถึงยังไม่ถึงไม่ถึงแล้ว น้ำมันผมไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงปั๊มนู้น
อ๋อเดี๋ยวขิมเติมข้างขวารู้สึกจะเติมเชลมั้ง เพราะว่าต้องเติม อี ยี่สิบ อยากไปจูนมั้งแล้ววะ <laughs> อ๋อขิมไม่เติมนี่หว่า
ฝั่งนี้ก็มีที่สุดนะพี่
ไม่หมายถึงขิมไม่เติมไง
ไม่ฝั่งนี้ก็มีนะ
อ่า หมายถึงคุณ
ก็คือฝั่งเนี้ย
อ๋อคุณเติมปตทเหรอ
ใช่ก็ห้าร้อยหนึ่งครับ ข้ามข้ามตัดยาก
ฮะ ไอ พีเติม ไอพีมันให้ผมมาบอกคุณไงว่าจะแวะไง อ๋อยังไม่ปิดยังไม่ปิด
พี่ลองลงนะ ต้องค่อยๆหน่อย ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรพี่
แล้วขิมเติมแล้วเหรอ
ถังมันตื้น
คิดถึงคิดถึง
ไอ้ทุกไปไหนอ่ะ
ฮะไม่ได้ขี่เลยเอามาจอดบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวขี่ให้
แล้วก็ตามมาตอนนี้กันหมด
เออไม่รู้ใครวะอ๋อ โอ๊ต ฮะฟุกเหรอโอ๊ต
โอ้แต่ แต่พก
โอ๊ตกับฟุกออกไปนู่นเหรอ
พี่ดอนไม่ต้องมาอยู่เทิร์นใจเนี่ยออกมันก็ออกออกข้างหน้าปั๊มอ่ะ
เอาแล้วแล้วใครไปนู่นอ่ะ
ไอ้โอ้ได้เลย
เออ
ตรงที่พี่ยูเทิร์นมาเนี่ยออกตรงนี้พี่เนี่ยมาง่ายกว่า จะกลับรถทำไมไกล
ก็โอ๊ตมันไปแล้วใครจะไปรู้วะ
ๆรถกูขึ้นไฟแดงนี่ขึ้นอะไร
ผม ผมผมออกมาแล้วนะ
หรืออะไรเนี่ย
ผมออกมากันแล้วนะ
เอาละ
ฟวบ พี่ตามไม่ยังไม่เห็นมีใครมานะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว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  โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนเลย
พี่บอกแล้วว่าหน้าใส่เสื้อแขนยาวมาต้อยวิ่งจะหลับ
ทำไมผมไม่เห็นขิมเลยวะ
ไม่รู้ของกันดิ
ฮะ
เขาจอดรอใครไม่รู้อ่ะเพราะหลังผ่อนไอ้ตุ๊กไอ้ต่อใครวะ
อ้าวเหรอ
ก็จอดรอกับพี่โด่งไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็น
รอก่อนนะ
โดงอยู่ข้างหน้านู่นบอกจอดรอ
รอก่อนนะ เฮ้ยวันนี้ผมกลายเป็นเร็วตอนที่สุด
อ้าวเหรอ
ใช่ป่าวะเนี่ย ขิมยังไม่มาเลย
เออ
มาแล้วพี่
ไหนมาแล้ว นั่น พี่
อะไรจ๊ะ
ยังตามมาอยู่ใช่ไหม
โอ้อยู่ติดตูดพี่ดอนเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไหนวะ
นี่คือโลโลครับน้องๆ
<laughs>
ไม่โดนทิ้งแล้ว ผมได้ขี่กันโคตรเดือดเลยนะ
ไม่เห็นจะเดือดเลยก็จอดรอกันไปจอดรอกันมาอยู่ อ๋อไอเบลมาถึงนี่แล้วเหรอ
วันนี้ไม่รอใครอยู่แล้ว
<laughs> ที่เดิมที่เดิมจุดที่ยางแตก โอ้ย ปุ้งปุ้งปุ้ง แม่ พี่ <laughs> หาย โอ้ยตรงปุ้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 ง อ้าว อ๋อนึกว่าปิด เปิดเปิดเปิดแต่ ปิดไฟ ปิด ร้านปิดแล้ว ร้านปิดร้านปิด ไม่รู้ไปไหนต่อก็ไปดิ
จอดตรงไหนกันอ่ะ
เอาพี่เพิ่งมาถึงเหรอ เขาปิดไงปิดแล้วอดกิน
อยู่ไหนกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ไหนพี่
เอาออกมาแล้วครับกำลังไปตีเย็นตาโฟ
อ๋อได้
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
อยู่ในภูทรผมไม่ได้ยินเมื่อกี้
อ้าวไม่เห็นพวกผมออกมากันเหรอ
โอเคเดี๋ยวผมไปภูทร
ไม่ใช่มามาตีเย็นตาโฟกันแล้วออกมาหมดแล้ว พี่